ยังค่าอ่ามีมีกระเด็นอยู่มีกระเด็นอยู่ อืม นี่ครับผมเพื่อนงอกออกมาอีกหนึ่ง ติดความสามารถนะครับ เฮ้ยมันทำไมมันออกเยอะจังเนี่ย โย่สวัสดีครับผมเจมส์จากช่อง JameZa นะครับมาพบกับช่อง Ranger สำหรับคนรุ่นใหม่สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครสุดเจ๋งประจำเดือนสิงหาคมกับโคลัมโบโตเกียวรีเวนเจอร์กับตัวนี้ทาเคมิจิที่เป็นตัว damage และยังมี skill buff เดี๋ยวไปดูกันสิว่าทาเคมิจิมันจะเก่งจริงเจ๋งจริงหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
JameZa
ทาเคมิจิสายไหวพริบธาตุไฟ แร่ในร่าง hyper หนึ่งพันหนึ่งร้อย อุ้ยทำมาดีมากๆสำหรับค่าแร่สำหรับ status ค่าเลือดและค่าตีกายในร่าง hyper ค่าเลือดถ้า max จะอยู่ที่สี่ล้านหกส่วนค่าพลังโจมตีจะอยู่ที่ล้านแปดสำหรับสายไหวพริบแล้ว status อาจจะดูต่ำไปสักนิดนึงถ้ามาเทียบกับตัวรุ่นพี่สายไหวพริบธาตุไฟเหมือนกันสำหรับไอ status ค่าเลือดจะอยู่ที่หกล้านสองซึ่งมากกว่าและค่าพลังโจมตีรวมจะอยู่ที่สองล้านสองก็มากกว่าเช่นกันก็น่าเสียดายสำหรับตัวโหดในรอบนี้สายไหวพริบธาตุไฟแต่อาจจะมีค่าแฝงก็ได้ เคลื่อนที่เจ็ดสิบเจ็ดก็ไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่แต่ก็ไม่ถือว่าช้าระยะโจมตีสามร้อยสิบห้าก็ทำมาดี skill ที่หนึ่งจะเป็น damage skill สามสิบสามเท่าทะลุอมตะและยกเลิก buff ของศัตรูห้าวิความกว้าง skill สามร้อยจุด cooldown skill เจ็ดวิอันนี้ถือว่าตัวเกมปรับโกงให้แจมยู skill ที่สองจะเป็น skill buff buff อมตะห้าวิล้าง buff เสียให้เพื่อนและ buff ตีแรง สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นานห้าวิ skill กว้างสามร้อยหกสิบจุด cooldown skill แปดวิอันนี้ถือว่าดีอยู่สำหรับความกว้าง skill กว้างมากและ cooldown skill ก็ยังปรับโกงให้อีกเหลือแปดวิแต่เสียดายสำหรับ skill buff ถ้ามี heal ให้ถือว่าจะดีมากความสามารถกลุ่มจะเป็นการ buff เพิ่มพลังชีวิตในร่าง hyper จะเป็นการโคลนพรรคพวกอ่าก็จะเหมือนหุ่นไล่กาสำหรับ ไอ ดี ไหนที่มีทีม พี วี พี โหดๆถือว่า skill นี้ช่วยได้มากแต่ถ้าเป็น ไอ ดี เริ่มต้นหรือ ไอ ดี สร้างใหม่จะยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่เมื่อเป็นคู่เทพแน่นอนก็สามารถทำร่างเก้าดาวได้ สำหรับความสามารถเก้าดาวอันที่น่าจะแจ่มที่สุดก็คงเป็นการเพิ่มแร่ หรือไม่ก็บังคับตายเราก็มาอยู่ในหน้า stage หลักแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปลุยกันทุกกำลังใจของเพื่อนๆมีความหมายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่งตัวแท้งไปดันระยะก่อนนะครับ โป๊ะ มา ทาเคมิจิ นี่ไง skill buff โอเค buff อมตะนะครับ skill ออกทุกๆแปดวิ damage skill โยนโบเป็นไงเล่า skill buff ต่อ มาดี Damage skill มาแล้ว นี่ไงครับผม สามสิบสาม เท่า เป็นไง โพล มีไหม ดูแล้ว มาดูไอกันสักหน่อย อันนี้ skill buff ตีธรรมดา นี่ไงครับผม ตีติดคิได้ อันนี้เป็นค่าแฝง สำหรับสายไหวพริบที่มันโหดๆ อันนี้กลายเป็นโจมตีหนักธรรมดานะครับ ไม่ได้ติดคิ ตีธรรมดา จะเห็นว่าจะค่อนข้างลีลานิดนึง ไปครับรอบนี้เราจะไปดูว่า skill ที่หนึ่งจะมีการข้ามหรือเปล่า รอสักครู่ damage skill มาแล้วนี่ สามสิบสาม เท่า ความกว้าง skill สามร้อย จุด ก็ถือว่ากว้างอยู่ มา โจมตีธรรมดาค่อนข้างช้านะครับ อืม damage skill เป็นไง นี่ครับผม โดนเฉพาะกลุ่มหน้า สำหรับรอบแรกทาเคมิจิจะไปซัดกับตัวแท้งธาตุไม้สุดโหด ไปดูว่าชนะทางธาตุจะเชือดหมูหรือเปล่า มาดิครับ auto คูณหนึ่งเข้าไป สำหรับแท้งธาตุไม้โอลิเวอร์นั่นเอง มา damage skill เข้าไป โยนโบ โยนโบ นี่ตีธรรมดาจะลีลานิดนึงนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่โจมตีค่อนข้างช้า โยนโบ โยนโบ โอลิเวอร์ยังอึดอยู่ เป็นไง โยนโบเข้าไป ความกว้าง skill สามร้อย จุด ตีธรรมดา โยนโบ อือหือ ตีธรรมดาอยู่ ตีธรรมดาอยู่ ลูกไฟมา ลูกไฟกลับ แช่มาแช่กลับก่อน อืม แต่ถือว่าตัวทาเคมิจิ ยังมีข้อดีก็คือ ดึงพรรคพวกในทีมมาได้อีกหนึ่งนะครับผม เป็นไง อือหือ ยังยัง โอ้โห โอลิเวอร์นี้อึดจริงครับผม เท่าที่ดู ยังฆ่า อ่า มี มีกระเด็นอยู่ มีกระเด็นอยู่ เป็นไง ฆ่าโอลิเวอร์ได้สักตัวไหม โพโพโพ โอ้ แต่โดนนะครับ แต่เหมือนวิญญาณยังไม่ออก รอบนี้จะไปลองซัดกับตัวแท้งธาตุไฟ ธาตุเสมอ มันจะเป็นยังไง มาดิครับ ไป auto คูณหนึ่งไปนะครับ skill buff อยู่ ตีธรรมดา ตีธรรมดา อือหือกว่าจะวิ่งไปถึง โยนโบมายัง ตีธรรมดาอยู่ โอ้โห เฮ้ย โดนนัดสื่อท่าเสมอนี้ หายยกแผง อะไรครับ อะไรครับเนี่ย ยัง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  โยนโบยังไม่ออก อือหือเอาแช่คืนก่อน ลูกไฟลงมาด้วยปะ โผล่โอ้โหวิญญาณขึ้นเลย อะไรครับอ้าวนัตสึก็มีวิญญาณขึ้นอยู่ เป็นไงตีธรรมดา damage skill ยังไม่ออกเหรอออกทุกๆแปดวินะ ยิงยัง damage skill โอ้โหนัตสึนี้เหนียวจริง เออโอ้โหกว่าจะมีตาย รอบนี้จะไปลองซัดกับตัวแท้งธาตุน้ำแพ้ทางธาตุจะฆ่าได้สักตัวหรือเปล่า มาดี auto คูณหนึ่งไป skill buff อืม นี่ครับผมเพื่อนงอกออกมาอีกหนึ่ง ติดความสามารถนะครับ อืม ข้อดีของมันก็คือถ้ายิ่งปล่อยตัวเร็วเราก็จะสามารถเพิ่มจำนวน Ranger ได้เยอะ มา เป็นไง จะมีวิญญาณขึ้นหรือเปล่า โคนี่รถถังนี้ขึ้นชื่อเรื่องความอึดอยู่แล้วนะครับ ตีเข้าไป ตีเข้าไป โอ้โห แช่คืนแช่คืน ลูกไฟลงด้วยไป ตีไป ตีไป อือหืออือหือ โอ้โห เหนียวเกินโคนี่รถถัง รอบนี้ไปดูว่าถ้าเจอแท้งแสงมืดถ้าเสมอ จะเป็นยังไง มาดิครับ auto คูณหนึ่งเข้าไป แท้งแสงมืดอันนี้ตัวแทนก็ส่งเหมือนเดิมนะครับ มายากล ตัวอึดตัวทน พลาก อือหือ วิญญาณมีขึ้นหรือเปล่า โอ้โห เฮ้ยมันทำไมมันออกเยอะจังเนี่ย <laughs> มา โอ้โหโยนโบไปแล้วอันนี้ตีธรรมดา โอ้โหเจอกระเด็นอยู่ โยนโบไป อือหือโยนโบยังโยนช้าเลยเนี่ยมา โดนต่อยอยู่ โอ้โห ยืนไม่ไหวครับผม เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากที่ได้ทดสอบกันไปสำหรับตัวทาเคมิจิ เป็นสายไหวพริบธาตุไฟ ข้อดีก็คือแร่ใช้ค่อนข้างน้อยเลย และความสามารถโคลนนิ่งพรรคพวก อันนี้ข้อดีเลย ถ้าใครมีทีมโหดๆอยู่แล้ว จะทำให้ทีมยิ่งแกร่งมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับทีมไหนที่ยังเริ่มต้น ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ ในส่วนของ damage skill อันนี้ข้อดีก็คือตัวเกม buff โกงให้ cooldown ทุกๆ เจ็ด วิ และในส่วนของ skill ที่สองเช่นกัน cooldown skill ออกทุกๆ แปด วิ ก็โกงให้อีก แต่ข้อสังเกตก็คือ skill ที่สอง ถ้าให้มีการ heal เลือดด้วย จะถือว่าดีมาก และในส่วนของ damage skill skill กว้าง สามร้อย จุด ก็ถ้ากว้างมากกว่านี้อีกสักนิดนึง ผมว่าแจ่มเลย และ status ค่าเลือดและค่าตีกาย อันนี้แอบเสียใจนิดนึง ถือว่าตัวเกมให้มาต่ำไปสักหน่อย เพราะเป็น Ranger ยุคใหม่รุ่นใหม่แล้ว ถ้าเอามาเทียบกับตัว ไอ แล้ว ไอ มี status ที่แจ่มกว่า อืม แล้วเพื่อนๆคิดยังไงบ้างสำหรับตัวทาเคมิจิ ชอบกันหรือเปล่าสำหรับสายไหวพริบธาตุไฟ ตัวใหม่ใช้ไรหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย